พระจันทร์เต็มดวงในราศีสิงห์ เรามีแง่มุมที่ท้าทาย2ประการ ทำให้ตึงเครียดเล็กน้อย คุณรู้สึกไหม เราอาจรู้สึกแย่และติดขัดเล็กน้อย หรือราวกับว่าเราอยู่บนหน้าผาของการเปลี่ยนแปลง เราจะถูกขอให้ใคร่ครวญ ประเมิน และทำงานในแง่มุมที่ท้าทายในตัวเรา ข้อบกพร่องที่ควรสงสัย เงาของเรา และความเชื่อที่จำกัดทั้งหมดเกี่ยวกับการรักตัวเอง ยอมรับในตนเอง พระจันทร์เต็มดวงนี้ขอให้เราก้าวเข้าสู่ความกล้าโดยการประเมินส่วนลึกของเรา ค้นหาความแข็งแกร่งภายใน พระจันทร์เต็มดวงราศีสิงห์ มุ่งเน้นไปที่การยอมรับตัวเองและเตือนเราถึงความเข้มแข็งกล้าหาญจากภายในที่เรามีอยู่ภายในตัวเรา เมื่อเราละทิ้งความสงสัยในตนเอง และจำกัดความเชื่อ เราจะสร้างที่ว่างสำหรับเวทมนต์ และที่แห่งความสุข ก้าวเข้าสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่างไรก็ตาม ลีโอเตือนเราว่า เพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้ เราต้องยอมรับและสัมผัสความรู้สึกของเรา คำนึงถึงความภาคภูมิใจและอัตตาของคุณ ในพระจันทร์เต็มดวงนี้ และดูว่าสิ่งเหล่านี้อาจเป็นอุปสรรคต่อการสร้างการเติบโต และการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตของคุณได้อย่างไร เต็มใจที่จะอยากเรียนรู้และเติบโต เพื่อจะทำสิ่งนี้ได้ เราต้องถ่อมตัว พอที่จะยอมรับว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ และเรายังคงน่ารักอยู่ แม้จะเป็นเช่นนั้น เราก้าวเข้าสู่พลังที่แท้จริงของเรา เมื่อเรายอมรับและรักตัวเองในสิ่งที่เราเป็น เมื่อเราปรากฏตัวเป็นตัวเราอย่างแท้จริง เราจะก้าวเข้าสู่พลังของตัวเอง และเมื่อเราก้าวเข้าสู่พลังของเรา นี่คือจุดที่ความมหัศจรรย์เกิดขึ้น โอบกอดความกล้าหาญและความถูกต้อง ความรักอันเร่าร้อนในจักรวาล จุดประกายขึ้นภายใต้แสงสีเงินของพระจันทร์เต็มดวง ของราศีสิงห์ 25-26 มกราคม ถึงเวลาของการประเมิน การเปิดตัวและการขยายตัวอย่างรวดเร็ว เมื่อดวงจันทร์รวมตัวกับโชคชะตา และเส้นทางที่ปูด้วยทองคำของคุณ จะถูกเปิดเผยตำนานปะทะกับเวทมนต์ และในการเล่นแร่แปรธาตุช่วงเวลาแห่งความสง่างาม และความสงบนิ่งก็ส่องสว่าง การหยุดชั่วคราวระหว่างการปิดม่านและเสียงปรบมือเริ่มต้น ที่นี้การตระหนักรู้เป็นสิ่งที่แน่นอน ไฟจะสว่างขึ้นภายในเมื่อคุณเคลื่อนที่ไปมาระหว่างพลังงานมิติต่างๆ ในขณะที่คุณค้นหาตัวเองมากขึ้น การจ้องมองที่เข้มข้นของพลูโต กระตุ้นกระแสความต้องการในสนามพลังงานของพระจันทร์เต็มดวงนี้อย่างยั่วยวน การสั่นไหวเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และการประกาศที่จะนำโดยหัวใจที่มีชีวิตชีวา และท่าทางอันน่าทึ่งจะทะลักล้นออกมา อารมณ์ที่เข้มข้นนั้นเพิ่มพลังด้วยศรัทธาและไฟ พลังที่หลอมละลายอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งเข้าถึงได้ด้วยการเรียนรู้ตนเอง ที่คุณรวบรวมได้ในตอนนี้ มองเห็นคุณปั่นด้ายสีทอง ที่จะสร้างสิ่งพิเศษที่น่าภาคภูมิใจ คาดว่าจะมีคำถามที่ค้นหาจิตวิญญาณเกี่ยวกับตัวตนของคุณเอง และบทบาทที่คุณทำนั้นเติมเต็มคุณ หรือดูดพลังชีวิตของคุณอย่างไร การตัดสินใจที่กล้าหาญเกิดขึ้นภายใต้ดวงจันทร์อันสว่างไสวนี้ โอกาสที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันอาจเกิดขึ้น แต่ต้องให้จิตใจที่เป็นกลาง และหัวใจที่เต้นรัวของคุณหมดไป ถนนทุกสายจะนำไปสู่บางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิต มีเพียงประสบการณ์ที่ได้รับการต้อนรับ ไม่ใช่ความกลัวในการตัดสินใจที่ผิดพลาด พระจันทร์เต็มดวงนี้สัญญาว่า จะส่องสว่างความแข็งแกร่งของคุณ เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้า เธอจะปกป้องหัวใจของคุณด้วยความดุร้ายที่จะปกป้องคุณให้ปลอดภัย จนกว่าคุณจะพบความกล้าหาญ แต่ด้วยความรักอันเหนียวแน่น เธอจะกล้าให้คุณก้าวเข้าไปมากขึ้น คุณถูกท้าทายให้แบ่งปันไฟที่แท้จริงของคุณ คุณจะต้องพยายามให้คนอื่นได้ยิน ถึงความจริงของสิ่งที่เผาไหม้ภายใน คุณกำลังทำให้โลกของคุณกลมกลืนกัน และจักรวาลจะสะท้อนถึงการกระทำอันกล้าหาญของคุณพร้อมกับพรมากมาย ไม่มีอะไรจะรั้งคุณไว้ เพราะอดีตไม่สามารถค้ำจุนคุณได้อีกต่อไป เลือกที่จะครองเส้นทางใหม่นี้ด้วยความสงบสุขในจิตวิญญาณของคุณ คุณอยู่ในที่ที่คุณตั้งใจจะเป็น ปลดปล่อยสิ่งที่คุณตั้งใจจะละทิ้งไป รู้สึกถึงสิ่งที่คุณควรจะรู้สึก และได้รับแรงบันดาลใจ ไปสู่อนาคตที่พร้อมจะโอบรับ จงมีศรัทธาและความกล้าหาญที่กลุ่มดวงดาวของคุณนำทางอย่างไม่หวั่นไหว ไปสู่สิ่งที่ถูกกำหนดไว้สำหรับคุณ ศรัทธาและไฟจะปกป้องคุณ เมื่อคุณกล้าที่จะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่